สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ประมาณ 8:30 แล้วเมื่อคืน เห็น Facebook นะครับ ว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยเขาเปิดประตูระบายน้ำข้างบนนะครับ ก็เลย วันนี้ตั้งใจจะลองไปดูหน่อยนะครับ ก็จาก ที่แถวปทุมนะครับ ไปถึง เขื่อนขุนด่านก็ประมาณ100กิโลนะครับ
ได้มาแล้วขนมครกกับ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ทำไมเหมือนครั้งที่แล้วที่ไปบุรีรัมย์เลยเหมือนกันเป๊ะเลย
ไม่เหมือน
เหมือน
นี้เราสั่งดาร์กช็อกโกแลตกับ คาปูชิโน่เย็นมา ปะ ค่ะตอนนี้เราก็เตรียมกล้อง ไปถ่ายรูปนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเราเห็นจากใน Facebook ว่า เขื่อนเขาเปิดน้ำลงมานะคะ ด้านล่างก็อยากลองไป ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แว่นนี้ไม่ค่อยเข้ากับหน้าเท่าไหร่เลยเนาะ
ข้างหน้านู้นเป็นเขาใหญ่นะครับวันนี้อากาศดีด้วย บนเขาใหญ่น่าจะฝนตกเยอะเอาเรื่องนะครับเพราะว่า เขื่อนขุนด่านเขาเปิดประตูน้ำข้างบนนะครับเราก็จะไปดูกันอีกประมาณ18กิโลนะครับจะถึงเขื่อนขุนด่านแล้ว อันนี้ก็เป็นตลาดโรงเกลือ ข้างบนน่าจะอากาศเย็นสบายนะครับ น่าขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่แต่ว่าวันนี้เรา ไปไม่ถึงตรงข้างบนเขาใหญ่นะครับแค่ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าทำไมคนเขาชอบมาเที่ยวนครนายกกัน แต่พอมาสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้แล้วว่านครนายกเนี่ยมันเป็นเมืองที่อากาศดีนะครับ อยู่ริมเขาใหญ่อย่างเงี้ย อากาศดีเลย
ค่ะ เราจะเห็น ภูเขาแล้วก็แนวสันเขื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปชมด้านล่างกันก่อน ตรงที่จุดที่ปล่อยลงมานะคะ แล้วเราก็จะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ วันนี้เราจะมี ไปขับรถกอล์ฟด้วยนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้บริการหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกันอีกทีนะคะ ว่ายังไง เหมือน ภูเขาว่ามันแบบติดกับเมฆเลยอะวันนี้สวยมากเลยนะคะ ตรงจุดแถวๆนี้แหละก็จะเป็นแบบ เหมือนมีธารน้ำตกแล้วก็ มีร้านอาหารให้นั่งนะคะ ใกล้จะถึงแล้วแหละ
วันนี้เขื่อนเปิดด้วยนะครับโอ้โชคดีมากเลยนี่มาเป็น5ครั้ง10ครั้งแล้วยังไม่เคยเปิดนะครับ อันนี้เปิดด้วย รู้สึกว่าเขาจะต้องให้เข้าไปลงทะเบียนนะครับถ้าได้ขึ้นไปข้างบนแต่เดี๋ยวเราไปนี้ก่อนไปดูน้ำตกก่อน
ถึงแล้วนะคะ เขาเปิดด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปวิวตรงนั้นกันนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกยักษ์นะคะ ที่เราเห็นใน TikTok เมื่อวานนี้ ก็จะมีจุดคัดกรองนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะ อลังการ ใกล้ๆก็จะแบบว่าสวยมากเลยค่ะ ดีที่เรามาเช้านะคะ ก็ คนก็ยังไม่เยอะมาก แต่คาดว่าวันนี้น่าจะมากันเยอะ นี่ดูกันใกล้ๆเลย ใหญ่มาก
ไฟ มาถ่ายตรงนี้แหละ
ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ด้านหน้าเลยพี่ด้านหน้าเลยจ้ะของพี่กี่ท่านครับ
2ครับ
เดี๋ยวรบกวนแปลให้ผมด้วยนะไม่งั้นทางขึ้นไม่ขึ้นนะครับมือถือหนึ่งเครื่องรอสแกนด้านหน้าเลยจ้ะ
ครับ อ๋ออันนี้ขึ้นข้างบนได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับพอผ่านจุดตรงนี้ไปแล้วพี่ยูเทิร์นรถกลับไปที่เดิมวงเวียนช้างนะฮะยืนยันติ๊กเกอร์แล้วขึ้นได้เลย
ครับ ขอบคุณครับ
แปะแล้วนะคะ
เอา
ก็เป็นจุดคัดกรองก็มีสแกนไทยชนะนะคะ เราต้องทำตามมาตรการนะคะ
เช็คอินหน่อยจ้ากี่คนเอ่ย
2 คนครับ
สติกเกอร์ได้หรือยังคะจอดถ่ายรูปก่อนก็ได้เนาะเสร็จแล้ววน
ได้แล้วครับ
ค่ะ
ขวานะคะ ออกทางเดิมขึ้นเขื่อนได้เลยจ้ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่แบบอย่างใกล้นะอย่างใกล้ละอองน้ำนี่ท่วมเลย อยากให้มาเจอของจริง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วนะคะ วันนี้เขาปล่อยน้ำลงมาค่ะ เป็นน้ำตกยักษ์สวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีละอองโปรยๆมานะคะ เปียกนิดหน่อย แต่ก็ โอเคค่ะ เมื่อวานเราดูทาง TikTok นะคะว่า เห็นใน TikTok ว่ามีแบบ เขาปล่อยน้ำลงมา เราก็เลยอยากจะมาดูนะคะ สวยมากเลย
น้ำเต็มแว่นเลย เดี๋ยวค่อยไปเช็ดต่อที่รถนะครับ เปียกทั้งตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปขับรถกอล์ฟบนสันเขื่อนนะครับ วันนี้ถือว่า mission complete เลยนะครับ ข้างบนเห็นไหมครับจะมีรถกอล์ฟคันเล็กๆอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกอล์ฟขับเล่นนะครับ
มาแค่อ่อนนะพี่ อันนี้ติดแล้วนะครับ อันนี้คันเร่ง อันนี้เป็นเบรก ฝั่งนี้เป็นสวิตช์ครับพี่ กดซ้ายเดินหน้า
ต้องกดตรงนี้ก่อน
ครับ กดตรงนี้แล้วก็เหยียบคันเร่งไปได้เลย
ถึงเหยียบ
ถ้าพี่จะถอยหลังพี่ก็กดมาขวา
อันนี้
มันจะมีเสียงคือถอยหลัง แต่พี่ขับตรงไปด้านเนี้ย ถนนปูนตรงเข้าไปตามสันเขื่อนได้เลย
ครับเราสามารถจอดบนสันเขื่อนได้ครับ
เดี๋ยว ได้พี่ เดี๋ยวมันจะมีที่ให้จอดอยู่ขวามือ มีอยู่5 จุดจอด
อ๋อ
ทางตรงตลอดแนวห้ามจอดเลยนะครับ
เราเคยเดินมาแล้วนะครับค่อนข้างไกลเลยไม่ไหว ก็เลยวันนี้ขอสบายหน่อย
เกือบถึงเราเลยอ่ะ
นี่เกือบสันเขื่อนเลยแล้วเนี่ย
ใช่เกือบสันเขื่อนเลยแหละน้ำเยอะมากเขาถึงปล่อยน้ำลงไปอะค่ะ เราก็เข้ามา ด้านในแล้วเราถ่ายช้าๆนะคะเรามีเวลาเช่ารถถึงตอนเที่ยง 20นะคะเราต้องนำรถไปคืนแล้วเช่ารถกอล์ฟ350 บาท1 ชั่วโมงนะคะแต่หรือว่าใครอยากจะนั่งรถรางก็มีนะคะ แต่รู้สึกว่าพวงมาลัยรถคันนี้มันจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าศูนย์มันเอียงมากเลยค่ะก็เลยจะขับยากนิดนึง ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีห้ามจอดนะคะรถกอล์ฟเขาก็จะมีจุดให้จอด แต่น้ำดูเห็นไหมคะว่าปิ่มปิ่มเลยค่ะปกติเนี่ยมันจะต้องแบบ เตี้ยเหมือนกับน้ำ ไม่ขึ้นสูงขนาดเนี้ยอันนี้คือแบบน้ำสูงมาก ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบนสันเขื่อนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำข้างล่างค่อนข้างใสนะตอนที่เรายืนอยู่ด้านล่างอ่ะเราจะไม่รู้สึกเลยว่าน้ำมันแบบใสนะพอแบบขึ้นมาด้านบนอ่ะเห็นเลยว่าน้ำอ่ะค่อนข้างใสมาก นี่คือวิวด้านบนสันเขื่อนนะคะ เดี๋ยวนี้จะเดินข้ามไปฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะมาดูน้ำกันว่าสูงขนาดไหน นี่ สูงมาก เป็นวิวรอบนะคะ วันนี้เขามี ให้นั่งเรือเข้าไปในเกาะลับอะตรงแถวๆนั้นอะมีด้วยแต่วันนี้น้ำมันขึ้นสูงมากนี่ก็เลยไม่ได้นั่งเรือไปนะคะ วันนี้ก็จะเช่าแต่ รถกอล์ฟมา เราสั่งส้มตำไข่เค็มแล้วก็ไก่ย่างแล้วก็เอ็นแหนมหมูทอดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศริมน้ำโขง น้ำแรงมากเลยค่ะ ก็จะ ปกติเราก็จะลงไปเดินเล่นน้ำได้นะ แต่ตอนนี้น้ำแรงมาก ทั้งร้านก็มีอยู่แต่โต๊ะเราโต๊ะเดียวนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนค่ะหิวมาก ไป ลองชิม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ วันนี้ถือว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็ค่อนข้างจะสำเร็จนะคะ ที่เราตั้งใจจะมาดู น้ำตรงสันเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ บ๊ายบาย เหนื่อยมาก